เมื่อสื่อถามอาจารย์เชน ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ว่า สมมุติได้เป็นนายกรัฐมนตรีอาจารย์เชนตั้งรัฐมนตรีโดยไม่ปรึกษาคนอื่นได้หรือเปล่า และต้องปรึกษาคนตระกูลชินวัตรไหม มาฟังคำตอบของศาสตราจารย์ดร.ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์กันค่ะ
สมมุตินะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย อาจารย์เชนตั้งนายกตั้งรัฐมนตรีเองโดยไม่ต้องปรึกษาคนอื่นได้หรือเปล่า
เป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วครับทำตามหน้าที่ครับ
ต้องปรึกษาคนตระกูลชินวัตรไหม
คำถามนี้ไม่น่าเกิดแล้วครับเพราะว่าคำถามนี้ในบางครั้งแล้วเราพยายามผ่าตรงนี้มาได้
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือเรามองรอบๆนะครับ เราสามารถที่จะมองในจุดต่างๆได้แล้วพยายามที่จะลดเรื่องของคอนฟ lict ต่างๆลดเกี่ยวกับแรงปะทะต่างๆการที่เราปรึกษาบางครั้งไม่ใช่เรื่องแปลกแต่การตัดสินใจต้องเป็นเรื่องของเราผมเรียนว่ามีนายกรัฐมนตรีหลายท่านนะครับ
ครับ
ที่บางครั้งขึ้นมาก็ไม่ได้มี background ด้านใดด้านหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้นำประเทศ
ครับ
คือการที่เราเปิดใจรับฟังเรารับฟังคนนี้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 รับฟังได้ไม่น่าเกลียดครับ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญคือตัดสินใจเองและตัดสินใจเองแน่นอนครับ
ตัดสินใจเองแน่นอน
แน่นอนเนี่ยท่านพอ
สมมุติ20 บาทตลอดสายโอ้โห
เฮ้ยโต๊ะสั่นเลยนะโต๊ะ
วัน